เออ แฮงมัก
<laughs>
บ่เห็นหน้าแม่ค้า ถ่ายไหนบ่เห็นหน้าแม่ค้า
ไปบ้านใดก็เจ้าเอาไปตำบักหุ่งใหญ่ โคกสว่างนะครับ ตำบลหนองผือ
ขออนุญาต
มาทำบุญ
ครับผม
ขอกำลังคนเฮาเนี่ยครับ ซอยกันยกเก้าอี้มาแจกมาจ่ายให้พี่น้องเฮาได้นั่งเด้อ เก้าอี้เพิ่นวางอยู่ทางคนทางหน้า
ยังหลายอยู่เนาะ
ทางหน้าหอประชุม โดยเฉพาะกรรมการบ้านเฮาพี่น้อง ผู้ที่จิตอาสานี่ละ ซอยกัน ซอยกัน
ซอยกันครับ ซอยกัน
เก้าอี้ยังมีหลายอยู่ ยังอยู่เป็นตับเป็นตับอยู่นะครับ ขอกำลังพี่น้องเฮานี่ละ ผู้พอมีพละกำลัง ผู้มีกำลังแน่ยกเก้าอี้ซอยกันเด้อครับเด้อ เก้าอี้ ขอกำลังอีกนะครับ ขอกำลังยกเก้าอี้นำพ่อบ้านนี่แน่ ทางย้ายมา มา โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธาครับ พ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม ขออนุโมทนาบุญนำ ก็จะฝ่าเมื่อได้ครับ รอถวาย
ใช่ นั้นเป็นภาพพอดี ภาพพอดี
สังฆทานกันก่อนนะครับ
คนยัง
รับศีลรับพรกันก่อนนะครับ สำหรับโรงทานเพิ่นจะ
นี่เข้านี่แหละ
เปิดนะครับ เพิ่นสิเปิดตอนพุ้นละ 10 โมงกว่าๆ เพิ่นเอาพี่น้องครับ ใจเย็นๆ ตั้งแต่ภาพโรงทาน เอาครับ จะรอครับ
เอ้า คือบ่เข้านี่ คือบ่เข้าข้างใน
จากวัดกลางนะครับ ก็ได้มาตั้งโรงทาน เป็นโรงทานที่ 18 พี่น้องสำหรับที่มาต่อยอดทำบุญนะครับ นอกจากถวายต่อยอดเป็นปัจจัยเงินแล้ว อยากทำบุญต่อเกล็ดพญานาค